ท่านผู้ชมรู้จัก Rat People นะไม่ได้แปลว่าคนแรดนะฮะ มนุษย์หนู วัยรุ่นชาวจีนในวัยแรงงานตอนนี้กลายเป็นมนุษย์หนูโทษนะฮะต้องใช้คำแรงนี่เป็นวิวัฒนาการมาจากพฤติกรรมสันหลังยาวเนื่องจากว่า เศรษฐกิจไม่ดีไม่มีงานทำไม่มีใครจ้างวันๆเอาแต่นอนบนเตียงจะกินอาหาร Delivery นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ถือว่าเป็นรายงานที่ออกมาได้อย่างน่าสนใจนะฮะแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมของคนจีนในปัจจุบันแล้วนะครับก็คือเว่ยป๋อรู้จักไหมฮะเว่ยป๋อเนี่ยเป็นสื่อโซเชียลมีเดียชื่อดังของจีนเลยนะครับเขาพูดถึงเกี่ยวกับกระแสตอนนี้ที่กลายเป็นแฮชแท็กและมีคนเข้าไปดูไม่ต่ำกว่าร้อยล้านวิวเลยกับกรณีที่มีคนพูดถึงว่าตอนนี้แรงงานมนุษย์แรงงานในวัยทำงานคนจีนรุ่นใหม่นี่นะครับทำตัวกลายเป็น Rat People rat ที่แปลว่าหนูอะ people ที่แปลว่าคนนะ ทำตัวกลายเป็นมนุษย์หนู Rat People นะครับเอ่อเว่ยป๋อบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าตอนนี้มันมีคลิปวิดีโอสั้น ที่บรรดาคนจีนรุ่นใหม่ในวัยทำงานเนี่ยชอบบอกเลยว่าวันวันหนึ่งตัวเองทำอะไร แล้วก็ถ่ายให้เห็นด้วยนะครับว่าพฤติกรรมนั้นทำอะไรนะฮะแล้วปรากฏว่าไอ้เจ้าคลิปพวกนี้เป็นคลิปสั้นเนี่ยนะฮะก็ไปโพสต์อยู่ในเว่ยป๋อนะครับว่าแต่ละวันโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับคนเข้าไปดูในแต่ละคลิป ซึ่ง คนคลิปก็เป็นเจ้าของตัวเขาเองที่เขาตกงานอยู่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะและมีจำนวนมากมายที่โพสต์คลิปเนี่ยแต่ละคลิปเนี่ยนะฮะโอ้ชมกันสิบล้านวิวขึ้นโอ้คนแห่ชมเยอะเลยนะครับคลิปวิดีโอสั้นเนี่ยนะครับอย่างที่เขาเอามาบรรยายให้ฟังเนี่ยนะฮะก็จะเป็นชาวจีนนะครับเป็นผู้หญิงโดยส่วนใหญ่ด้วยนี่นะฮะในเวในเวแรงงานนะครับแต่ว่าไม่มีงานทำอย่างเช่นคนคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเธอก็จะโพสต์ถ่ายเลยว่าวันๆเธอทำอะไรและเธอบอกด้วยครับว่าเวลาในแต่ละวันเธอทำอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างตรงนี้ครับคลิปหนึ่งเนี่ยนะฮะอย่างเช่น สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ตื่นนอนแต่ไม่ลงจากเตียงนอนเล่นต่อนะครับบ่ายโมงยี่สิบถึงจะลุกขึ้นจากเตียงครับ คิดดูสิครับว่าตื่นนอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบ แต่กว่าจะลุกขึ้นจากเตียงคือบ่ายโมงยี่สิบถามว่าลุกไปทำอะไรลุกไปเอาอาหารที่สั่งมาจากบริการ Delivery และเอามาทานนะฮะก็ใช้เวลาทานไปพอถึงบ่ายสองยี่สิบงีบช่วงสั้นๆแน่ ครับบ่ายสองยี่สิบก็กลับไปนอนต่อแต่เป็นการงีบสแนปช่วงสั้นๆนะครับเสร็จแล้วพอถึงห้าโมงครึ่ง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ก็สั่งชานมจากบริการ Delivery มาส่งที่ห้องนะฮะเสร็จแล้วหกโมงสิบนาที ทำอะไรต่อไปรู้ไหมฮะทำอาหารแมวให้กับแมวที่เลี้ยงไว้ในห้อง จากนั้นหกโมงห้าสิบครับกลับขึ้นเตียงนอนอีกครั้งแต่ยังไม่หลับจนกระทั่งสองทุ่มลุกไปเอาอาหาร Delivery ที่สั่งมาเพื่อเป็นอาหารเย็น เสร็จแล้วสองทุ่มครึ่ง ขึ้นบนเตียงนอนดูหนังซีรีส์บนเตียงนอนหรือว่าดูละครซีรีส์บนเตียงนอนเสร็จแล้วตีสองครึ่งถึงจะนอนนี่ นี่คือพฤติกรรมของแรงงานหรือว่าวัยรุ่นชาวจีนนี่เป็นคนหนึ่งนะฮะแต่จริงๆในลักษณะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยเยอะมากในเว่ยป๋อของโซเชียลมีเดียของจีนนี่นะครับซึ่งปรากฏว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยนะฮะเลยกลายเป็นสิ่งที่เขากำลังพูดถึงและติดแฮชแท็กที่อยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียของจีนว่ามนุษย์หนู Rat People มัน คืออันนี้แรดภาษาอังกฤษไม่ได้หมายถึงแรดภาษาไทยนะครับตรงนี้คนจีนรุ่นหนุ่มสาวในวัยแรงงานที่ต้องตกงานและไม่มีงานทำเนี่ยนะครับก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาในสื่อโซเชียลมีเดียกันแล้วด้วยพฤติกรรมที่เรียกกันว่า Rat People เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเศรษฐกิจจีนก็ซบเซาและก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับคุณกลับไปดูในคุยกับบัญชาก็ได้หรือข่าวสารอะไรก็ได้นะครับเราจะรู้เลยนะครับว่า คนจีนรุ่นใหม่ที่อยู่ในวัยทำงานเรียนจบออกมาก็ไม่มีงานทำเพราะการแข่งขันสูงมาก แข่งขันเข้ารับสมัครงานก็ยากมาก คนเก่งๆขนาดเก่งครีมครีมยังไม่มีงานทำจนทำให้คนรุ่นใหม่ของชาวจีนตอนนี้ปวดหัวและเป็นปัญหาคือไม่มีงานทำจนต้องกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในห้องแบบนี้ เอาแต่อยู่บนเตียงกินนอนเลี้ยงแมวดูทีวีไม่ไปไหนเลยไม่ออกจากห้องกันเนี่ยนะฮะทีนี้กลุ่มตรงนี้เองนี่นะครับในรายงานนี้เขาก็บอกต่อไปนะครับว่าไอ้เจ้ามนุษย์หนูหรือ Rat People เนี่ยใช้เป็นแสลงนะหรือว่าคำแสลงเนี่ยเรียกคนหนุ่มสาวชาวจีนรุ่นใหม่ที่ไม่มีงานทำ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมหรือลักษณะของมนุษย์หนูในจีนนี่คืออะไรรู้ไหมฮะหนึ่งเป็นคนจีนรุ่นใหม่ตกงานไม่มีงานทำฮะสองขาดแรงบันดาลใจในเส้นทางอาชีพของตัวเองคือหมายความว่าถ้าคุณไปถามคนกลุ่มเนี่ยเขาจะบอกเลยนะครับว่าไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเคยคิดว่าจะเป็นรุ่นเป็นนี่ตอนนี้ไม่ได้คิดกันแล้วนะครับถามท่านผู้ชมนะครับว่ามนุษย์หนูมีไหมในประเทศไทยมีหรือไม่มีส่ง ส่งเลยนะฮะท่านผู้ชมคิดว่ามนุษย์หนู Rat People มีไหมในประเทศไทย มีหรือไม่มีถ้ามีพิมพ์มีถ้าไม่มีพิมพ์ไม่มีนะฮะเดี๋ยวหลายคนอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะมนุษย์หนูแปลว่าอะไรอ่ะบอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้มนุษย์หนูเนี่ยเป็นคำแสลงที่ใช้เรียกวัยรุ่นวัยแรงงานชาวจีนปรากฏว่าไม่มีงานทำตกงานแล้วก็มีอาการแบบนี้ฮะขาดแรงบันดาลใจในการที่จะหางานทำขาดแรงบันดาลใจในบอกว่าตนเองจะไปเป็นอะไรในอนาคตนะครับแล้วก็ตกงานอยู่ในสภาพที่ตกต่ำที่สุดของสังคมโดยไม่มีโอกาสไต่เต้าการทำงานนะครับและนอกจากนี้เนี่ยยังมีพฤติกรรมหวาดกลัวและไม่ชอบที่จะเข้าวงสังคมนะครับบางคนบอกว่าอะไรรู้ไหมเป็นพวกอะไร introvert ประมาณนั้นเนี่ยจะมีลักษณะอาการของ introvert อะไรต่างๆนี่นะครับเอ้าตอนเนี้ยเก้าโมงเก้านาทีทองคำประเทศไทยเปิดกระฉูดห้าร้อยบาทกันท่านผู้ชมครับออกจากเทศกาลอีสเตอร์ตอนนี้บวกกระฉูดห้าร้อยเป็นราคาเปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ของประเทศไทยจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับอ่ะต่อมานะครับงั้นถามท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมคิดว่ามนุษย์หนูมีไหมในประเทศไทยถ้ามีพิมพ์มีนะฮะ ถ้ามีพิมพ์มีนะถ้าไม่มีพิมพ์ไม่มีนะครับดังนั้นแนวโน้มของมนุษย์หนูในเมืองจีนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับบางคนบอกว่ามันเป็นวิวัฒนาการผมก็ใช้คำนี้เลยนะวิวัฒนาการนะคือจริงๆมันมาจากในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นเนี่ยนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นยุคที่ การแข่งขันหางานทำในจีนสูงมากคนจบเก่งขนาดไหนระดับท็อป สิบ ยังหางานทำกันไม่ได้สุดท้ายก็ถอดใจนะครับจนกระทั่งตอนนั้น วัยรุ่นชาวจีนในวัยแรงงานเนี่ยนะครับเข้าข่ายพฤติกรรมที่เรียกกันว่า lying flat แปลตรงๆภาษาไทยนะอย่าโกรธกันนะสันหลังยาว คือเป็นพฤติกรรมที่พบในหนุ่มสาวชาวจีนในชนชั้นกลางที่ไม่มีงานทำเลย เขาจะออกอาการแบบอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ทำอะไรไม่ใส่ใจนะครับขี้เกียจอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่มีสาระกับชีวิตไปวันๆนะฮะแล้วก็ไม่ทำงานหนักด้วยถึงมีงานโอกาสมีงานมาแต่งานหนักก็ไม่ทำนะครับซึ่งแตกต่างจากคนจีนรุ่นดั้งเดิมที่เขาบอกว่าเออมีงานก็ทำไปเหอะแล้วจนกว่าที่สุดมันจะได้งานที่ถูกต้องถูกใจกันเนี่ยนะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ปรากฏว่า หนึ่งในหกหรือประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรชาวจีนรุ่นใหม่ในวัยแรงงานตอนนี้ยังคงตกงานอยู่ในปัจจุบันเห็นไหมเนี่ย มันถึงได้เกิดอาการอย่างเงี้ยที่เขาเรียกกันว่ามนุษย์หนูเนี่ยนะท่านผู้ชมครับ <laughs> น่ากลัวเหมือนกันนะฮะ